ทีนี้ไปอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะช่วงนี้ททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานีเรากิจกรรมเยอะเลยพี่เบาเกรียง
ท่านผอแกขยันมากเลยครับ
นะคะ ใช่ค่ะพาไปเที่ยวที่ตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานีค่ะก็ได้รวมกับ ตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้ค่ะเขามีกิจกรรมดีๆขึ้นค่ะชื่อว่ากิจกรรมช้อปฟินเช็คอินตลาดบางใบไม้สุราษฎร์ธานีค่ะช็อป100แถมไปเลย200ค่ะมีการมอบคูปองให้กับนักท่องเที่ยว150คนแรกที่ว่าเดินทางมาเที่ยวแค่ลาดน้ำค่ะ โดยนักท่องเที่ยวที่เราเห็นนี่ค่ะเขายื่นต่อแถวกันเลยพี่เบาเกลียงรอรับคูปองค่ะโครงการเปิดประสบการณ์ไม่เที่ยวสุราษฎร์ไม่รู้ลืมที่ททท.สุราษฎร์ธานีจัดขึ้นค่ะในชื่อกิจกรรมว่าช้อปฟินเช็คอินตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้โดยนักท่องเที่ยวเนี่ยซื้อคูปอง100บาทใช่ไหมเพื่อนำไปใช้จ่ายในตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้นี่แหละค่ะพอซื้อ100แล้วททท.เขาแถมคูปองอีก100ให้แล้วแล้วก็มีคูปองนั่งเรือฟินๆไปแลความสวยงามของอุโมงค์จากอีก100แล้วค่ะแต่ว่าจำกัด1ซิทต่อ1คนเท่านั้นแล้วก็จะได้คูปองนั่งเรือไม่เกิน5คนค่ะ
ครับ โอ้โห ครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ ค่ะ อ๋อ ตอนแรกเลยอ่ะแปลนว่าไปคลองศกลงเครื่องแล้วไปคลองศกแล้วพอดีว่าในเฟซมันเด้งขึ้นมาว่า ที่เนี่ยเปิดตลาดบางใบไม้แล้วก็มีคูปองแถมก็เลยวนรถมานี่ก่อนแล้วค่อยไปเที่ยว
เป็นจุดแรกที่มาค่ะ
เป็นจุดแรกที่มาเลยมาตั้งแต่9 โมง
ตั้งใจมา
ตั้งใจมาจริง ไม่เคย ไม่เคยมาจากสุราษฎร์แล้วก็ไปสมุยเลย ค่ะ
แล้ววันนี้ตั้งใจจะมาเที่ยวที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
จะนั่งเรือด้วยไหมคะ
นั่งค่ะนั่ง
อยากฝากให้เชิญชวนคนที่มาเที่ยว
อ๋อคนสุราษฎร์ต้องมานะคะคุ้มมากเลยนะคะซื้อ100แจก200นะคะได้นั่งเรือฟรีด้วยนะคะเชิญชวนกันนะคะ
การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากหลายที่นะหลังจากได้แลกคูปองเลยนักท่องเที่ยวบางส่วนก็ลงไปนั่งเรือพายเรือ บางส่วนก็นำคูปองไปเดินซื้อของในลาดนะครับภายในลาดก็มีเพ่งขายของจากชาวบ้านในชุมชนและก็ซุมในของกำนันนะครับมีบรรยากาศร่มรื่นริมน้ำคลองบางใบไม้นะครับนะของกำนันเจ้านี่แหละ
ค่ะ
นอกจากนี้สถานการณ์โควิดทำให้คนมาเที่ยวตลาดลดลงพ่อค้าแม่ค้าขายของน้อยๆลงททท.มาทำกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อประชาสัมพันธ์ชาวสุราษฎร์และพื้นที่ใกล้เคียงมาชมมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเห็นไหมมาเดียวช่วยกระตุ้นแตงโมนี่มาช่วยลาดบางใบไม้ลาวนะครับ
อืม บางใบไม้ ค่ะ
เราไปฟังเสียงท่านผอ.ททท.กันเลยครับ
ในส่วนของททท.เองร่วมกับชุมชนบางใบไม้นะคะตลาดน้ำประชารัฐนะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่อยู่ในแผนการตลาดของททท.นะคะในส่วนของที่จะกระจายรายได้สู่ชุมชนนะคะทำยังไงค่ะตอนนี้เราก็มีกิจกรรมดีๆที่จะจัดให้กับนักท่องเที่ยวนะคะในโครงการเที่ยวสุราษฎร์ไม่รู้ลืมมาแล้วต้องมาอีกนะคะอย่างเช่นอุโมงค์จากบางใบไม้อย่างเงี้ยนะคะซึ่งได้รับการตีปฏิทินในททท.ด้วยนะคะสามารถที่จะนั่ง เรือไปชมอุโมงค์จากได้นะคะกติกามียังไงง่ายนิดเดียวนะคะเมื่อท่านมาถึงที่ตลาดบางใบไม้ 10 โมงเช้านะคะในส่วนของวันที่ 13 และวันที่ 20 มีนาคมนะคะมาที่จุดลงทะเบียนของตลาดบางใบไม้นะคะซื้อคูปอง 100 บาท แล้วก็ได้คูปอง 100 บาท เพื่อที่จะเอาไปจับจ่ายที่ในตลาดนะคะและนอกจากนั้นในส่วนของททท.เองเราก็จัดให้ อีก 200 บาทเห็นไหมคะในส่วนของที่จะไปซื้ออาหารแล้วก็มานั่งเรือชมอุโมงค์จากค่ะกิจกรรมดีๆแบบนี้ในส่วนของทท.จะมีขึ้นในวันที่ 13 มีนาคม 2565 และวันที่ 20 มีนาคม 2565 ค่ะ
ครับเอาละครับท่านผอแกก็ไปกินแตงโมวันเสาร์ พอวันอาทิตย์ท่านแกเลยมาตลาดน้ำนะครับท่านก็ยังใส่เสื้อสีแดงเลยกับนายอม
อย่างคอนเซปต์สีแดงแดงเหมือนเดิม
นะครับ ท่านก็เชิญชวนนะครับหน้าวันที่ 20 มีนาคมวันอาทิตย์หน้านะอาทิตย์เนี้ยที่จะถึงเนี้ยนะครับ
ที่จะถึงนี้ค่ะ
ก็อีก150ทิศนะครับเอาเสื้อเอาซาดไปปูนอนรอเลยนะเราคนแรกใช่ไหม150คนแรก
150 คนแรกค่ะแรกแต่ว่านี่ใครไม่ทันวันที่ 20 มีนาคมอาทิตย์ที่จะถึงนี้ไปกันแล้ว
ไปกันแล้วนะครับ
ค่ะ